ป้อนไปบ้าน บอด บอด
อ๋อหนูเจ็บหัว ฮะต้นไม้นี่มันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยคะ
เจ๊โอ้โหปลาเพียบเลยอะ โอ้ยตัวเงินตัวทองก็เพียบด้วย พี่เจ อืม
ตีป้อม ตีป้อม จะบวกอะไรกันตีป้อมสิ
พี่เจมันไม่อุตส่าห์พามาให้อาหารปลาเนี่ย อืมเอาจะสนใจตีป้อมตีป้อมเนี่ย
ตีป้อม มามี มามีมามีอยู่ไหนเนี่ย อ๋อสงสัยยินแค่เสียงคงจะหลอนแล้ว
อืมจะหากันเจอไหมเนี่ยวันนี้
มามีอยู่ตรงนี้แต่เมื่อไหร่ แล้วนี่ไข่เธอแม่ฉันเหรอ
ใช่แล้วสิ
อืม